สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยววันนี้ช่องเราจะมาเอ่อทำน้ำสำหรับฉีดพ่นนะทุกคนเป็นเอ่อเป็นกาแฟ หนึ่งช้อนต่อปริมาณนมเปรี้ยวหนึ่งขวดแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะทุกคนแต่วันนี้ของเราจะใช้สองช้อนนะทุกคน แล้วก็ นมเปรี้ยวสองขวดแล้วก็น้ำสองลิตรนะทุกคนเพราะว่า จะได้เพียงพอต่อการรดน้ำผักนะทุกคนอันนี้ก็คือเราใส่กาแฟแล้วใช่ไหมแล้วเราก็คนนะทุกคนแล้วก็ผสม นมเปรี้ยวลงไปนะทุกคน วันนี้เรามาตัดเสียงแยกนอกเนาะไม่ได้แบบเออวันนั้นก็คือเสียงมันดังนะทุกคนรอบข้าง เดี๋ยวเราเออใส่นมเปรี้ยวเข้าไปเลยสองขวดนะทุกคนเราพาไปสามขวดนั่นแหละ แต่ว่าเออลองก่อนเผื่อทีถ้าเกิดเดี๋ยวมันหมด เออฉีด แล้วมันจะเหลือนะทุกคนเราก็เลยใช้น้ำสองลิตรนะทุกคนแล้วก็ ปริมาณ นมเปรี้ยวสองสองขวดแล้วก็ กาแฟสองช้อนนะทุกคน เราใช้ อ๋ออันนี้เราก็ปกติเขาใช้น้ำร้อนนะทุกคนแต่ว่าถ้าใช้น้ำร้อนก็ต้องตั้งให้น้ำร้อนมีความเย็นนะทุกคนก่อนใส่นมเปรี้ยวไม่อย่างนั้นมันจะทำให้จุลินทรีย์ตายนะทุกคน จุลินทรีย์ในนมเปรี้ยว อ่าอันนี้เราเติมน้ำเข้าไปเลยนะ เติมเข้าไปน้ำ ให้มันอันนี้คือของเรามีวัดอยู่แล้วนะทุกคนว่าเป็นสองลิตรที่ตรงไหนแต่ว่าเราจะเติมเข้าไปมากกว่าสองลิตรนะเพราะว่า เอ่อจะมี จะมีเอ่อในส่วนของนมแล้วก็น้ำกาแฟน้ำเปล่านะ ก็คือสามารถส่วนผสมก็คือไม่เป็นไรนะทุกคนจะเอ่อขาดเกินไปบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเอ่อสูตร ไม่ได้ใช้สารเคมีนะทุกคนอันนี้ก็คือแก้เพลี้ยหนอนแมลงนะทุกคนฆ่าไข่หนอนนะทุกคนเพราะว่า ช่วงนี้ก็คือเอ่อ ฤดูนี้ก็คือแบบฝนตกเยอะแล้วก็หนอนแมลงก็คือผีเสื้อเยอะมากในสวนก็คือเออเราก็คือ ฉีดเราจะทำการฉีดพ่นนะทุกคนแล้วก็ฆ่าไข่หนอนนะทุกคน อันนี้คือ ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วก็ฉีดบริเวณใบนะทุกคนก็คือ ฉีดพ่นบริเวณใบบริเวณที่อาจจะเป็นหนอนอะไรพวกนี้ห่อใบหรืออะไรแบบนั้นเราก็ฉีดย้ำๆไปเลยอันนี้ก็คือภาพอาจจะไม่ได้แบบสโลว์อาจจะไวนะทุกคนเพราะว่าเออ เราก็แบบมาตัดอีกทีอะไรพวกนี้นะ เราก็ฉีดไปเลย อาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะทุกคน สรุปแล้วที่เราพานมเปรี้ยวไปสามขวดก็คือ เอ่อใช้จนหมดนะทุกคน ก็คือเราก็ผสมน้ำเพิ่มก็คือผสมเป็นสามลิตรอันนี้ก็คือเราฉีดไปก่อนรอบแรกแล้วก็มันจะมีผักที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันก็ยังไม่ไม่โดนได้ฉีดใช่ไหมก็เออเดี๋ยวมันจะมี แมลงเยอะเราก็เออฉีดเลยอะไรเงี้ย ก็ทำการฉีดจนเสร็จนะทุกคน ถ้าเป็นไปได้ก็ฉีด ก่อนแบบว่าฉีดหลังรดน้ำนะทุกคน เพราะว่าถ้ารดน้ำใบมันจะ โดนรดออกไปหมดใช่ไหม อย่างเช่นว่าเราฉีดตอนเย็นอะไรเงี้ย ถ้าเราฉีดช่วงเย็นๆก็คือจะจะทำให้ตอนกลางคืนไม่ เราเรารดน้ำเสร็จแล้วเราก็ฉีดก็ไม่เป็นไรนะทุกคน แล้วก็ตอนเช้าก็คืออีกวันหนึ่งก็คือ น่าจะแบบว่า สามารถกำจัดไปได้แล้วส่วนหนึ่งนะทุกคน แต่ว่าเราคิดว่าถ้าฉีดแล้วตอนเช้าเรายังไม่รดน้ำนะทุกคน เพราะว่า ช่วงนี้เออมีน้ำค้างลงเยอะนะทุกคน อาจจะมีฝนปรอยๆอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็ ตอนเช้าเราจะไม่รดอีกวันหนึ่งแล้วเราก็จะให้มันน้ำยาก็คือแบบว่าเคลือบที่ใบมากที่สุดนะทุกคน จะได้กำจัดไข่หนอนไข่เพลี้ยที่ว่ามีอยู่ก่อนนะทุกคน ป้องกันได้มดอะไรพวกนี้ก็ป้องกันได้นะทุกคน ก็คือ ในกาแฟมันจะมีคาเฟอีนมากนะทุกคน เราก็คือแบบว่า ป้องกัน ทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคน